วันนี้เราเดินทางมาวัดโพนสวรรค์อำเภอนาแกจังหวัดนครพนมนะคะ ตั้งอยู่ในหมู่บ้านนาหุมนะคะ พระอาจารย์ไก่พระอาจารย์ชรัตน์ขันติโกนะคะ รักษาการเจ้าอาวาสนะคะ ให้มองซ้ายไว้นะคะพี่ๆตั้ง จี พี เอส มาได้เลยนะคะสำหรับใครที่อยากมากราบไหว้นะคะ เนี่ยค่ะ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นทางเข้าวัดเลยนะคะ มองซ้ายไว้นะ ด้านขวาเป็นทุ่งนานะคะ ด้านซ้ายนะคะ เป็นต้นโพใหญ่นะคะ ข้างๆก็จะมีศาลเล็กๆอยู่ข้างต้นโพนะคะ ตรงมานิดหน่อยก็จะเป็นประตูโขงนะคะ ประตูโขงน่าจะมีอายุร้อยกว่าปีได้แล้วนะคะ นี่ค่ะเข้ามาภายในวัดนะคะ ด้านขวามือก็จะเป็นพระเมรุนะคะ ที่ผู้มีบุญบารมีมากทุกๆท่านนะคะ พี่ๆ เอฟ ซี ในช่องทุกคนร่วมทำบุญเข้ามาตรงกลางนะคะ ก็จะเป็นศาลาการประเรียน ด้านบนนี้ขึ้นไม่ได้แล้วนะคะ ผุพังหนักมากนะคะ ด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นหอระฆังนะคะ ที่เราเพิ่งบูรณะไปนะคะ ร่วมกันบูรณะไปนะคะ โดยพี่ๆทางอิสราเอลนะคะ เป็น เจ้าภาพนะคะ ผ้าป่าในครั้งนี้นะคะ เพื่อบูรณะ หอระฆังนะคะ และเราก็มีโอกาสนะคะ ได้มาถวายภัตตาหารเพลนะคะ แก่พระอาจารย์ไก่ และก็คณะ พระสงฆ์นะคะ ที่อยู่ในวัดโพนสวรรค์ด้วยนะคะ วันนี้เมย์ได้มีโอกาสนะคะ เป็นตัวแทนนะคะ มายกขันห้าให้พระอาจารย์ไก่นะคะ แล้วก็พระอาจารย์ไก่ก็ได้เมตตานะคะ ยกขันห้าต่อหน้าหลวงปู่สวงนะคะ ที่ ศาลหลวงปู่สวงนะคะ ในวัดโพนสวรรค์นะคะ ให้ พี่ทางอิสราเอลนะคะ แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะคะ การเงินการงานนะคะ ราบรื่นลื่นไหลนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ มีคนรักคนเมตตานะคะ ไปไหนมาไหนนะคะ ให้คนรักคนเมตตานะคะ สาธุกราบในความเมตตาของพระอาจารย์ไก่นะคะ ท่านเมตตาต่อลูกศิษย์ทุกๆคนนะคะ ไม่ว่าจะทางใกล้หรือทางไกลนะคะ และต้องมีบุญสัมพันธ์กันด้วยนะคะ ก่อนกลับนะคะ ก็จะไม่ลืมที่จะมากราบไหว้นะคะ หลวงปู่สวงนะคะ ขอพรบารมีหลวงปู่นะคะ ไก่ที่เห็นด้านหน้าคือลูกศิษย์ของพระอาจารย์ไก่นะคะ ที่มาขอพรหลวงปู่สวงและได้ตามที่ขอก็เอามาแก้บนกันนะคะ และอย่าลืมนะคะ มาไหว้นะคะ พญามณีนาคราชนะคะ ที่ปกปักรักษาสถานที่แห่งนี้ให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ใครเห็นคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ไม่เจ็บไม่จนด้วยเถิดสาธุค่ะ